สวัสดีคนวันจันทร์ค่ะ เรามาดูกันว่าเดือนสิงหาคมนี้นะคะ หลังจากที่คุณเจอคลิปนี้นะคะ แล้วนับไปเลย7วันนะคะ ไม่ว่าจะเจอวันไหนก็ช่างนะคะ7วันนะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ โอเค7วันก่อนมีผล7วันนี้นะคะ ทีนี้ขอ3ใบค่ะ เดี๋ยวเปิดให้เสร็จนะ โอ้ ให้พูดถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่และการออกจากกรอบเดิมที่เราเคยยึดเราเคยถือไว้นะคะ แบบที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะเพราะว่า มันต้องออกแล้วนะคะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่แน่นอนนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินความรัก ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามแต่ เพราะว่ามันเป็นการเปลี่ยนรูปแบบค่ะ มันถึงเวลานะคะ มันถึงเวลาของเรานะคะ มันอาจจะค่อนข้าง ที่จะต้องออกจากเขตปลอดภัยของเราอะค่ะ มันเหมือนจุดที่จักรวาลบังคับให้คุณเปลี่ยน เพื่อตัวคุณเอง นะคะเพราะว่ามีไพ่ Hierophant ขึ้นมาเนาะเพราะว่าตัวตนคนเดิมของคุณมันไม่ support เส้นทางเดินในอนาคตของคุณ คุณจะต้องดีกว่านี้ คุณอาจจะต้อง ไปได้ไกลกว่านี้ แต่ บอกเลยว่าครั้งนี้มันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ค่อนข้างรุนแรง เพื่อกระเทาะตัวตนของคุณ เพื่อให้คุณได้เห็นคุณค่า หรือการงอกเงยการเติบโต you know ไหมว่าโอเคเหมือนเราปลูกต้นไม้อะค่ะอยู่ในกระถางอะรากอะ มันไปไม่ได้ไกลไปกว่านี้แล้วเพราะฉะนั้นต้นมันโตไปไม่ได้มากกว่านี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เจอบอกเลยนะคะว่าค่อนข้างที่จะหนักนิดนึงเพราะเขาถ้าไม่หนักเราจะไม่ยอมออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ยจักรวาลเหมือนบีบบังคับค่ะ <laughs> เหมือนบีบบังคับให้คุณต้องเจอต้องเผชิญหน้าสิ่งที่จะเจอต่อไปนะคะ Nine of Rose นะคะหนัก นะคะแต่เขาบอกว่าอยากให้คุณอดทนนะ เพราะหลังจากนี้ไปนะคะไพ่ใบนี้เนี่ยบอกว่าคุณจะโดดเด่นมากคุณจะได้ขึ้นนั่งบัลลังก์แล้วนะคะ หลังจากที่คุณผ่านจุดนั้นไม่ต้องไปโฟกัสค่ะในความยากลำบากเพราะว่า คุณจะได้ up level คุณจะได้ในสิ่งที่คุณ ไม่คาดคิดว่าเฮ้ย เราขนาดนี้เลยเหรอ มันเป็นจุดเปลี่ยนค่ะระหว่างนี้นะคะคำแนะนำนะคะถ้าจะให้แนะนำเนาะในตัวแม่เองในตัวแม่หมอเองเนี่ยก็เคยเจอปัญหาพวกนี้เหมือนกันไม่นานมานี้เองนะคะแต่เราทำใจดีๆไว้ นะคะยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ถูกที่ควรโดยเฉพาะมันมีไพ่ Hierophant ขึ้นมานะคะในนี้เนี่ยถ้าเป็นแบบทั่วไปนะคะที่ไม่ได้ลงลึกในโซนของ spiritual เนี่ยจะบอกว่า บางคนเนี่ยอาจจะเริ่มพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะถามว่าควรไหมเหมาะไหมควรและดีมากถ้ายังไม่เคยเริ่มทำนะคะเริ่มกลับเข้ามาฟังเสียงจากภายในตัวเองเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเราอยู่นะคะของแต่ละคนนะคะแล้วแต่ความเชื่อเลยทุกความเชื่อนะคะแม่ขออนุญาตไม่ระบุแล้วก็จะไม่ไปแนะนำอะไรที่มัน นอกเหนือจากตัวเรานะคะสิ่งแรกเลยอยากจะบอกว่าให้เราเริ่มต้นจากตัวเราก่อนเนาะและก็ยังเห็นไพ่ของ การเริ่มต้นใหม่ new beginning นั่นเองนะคะแล้วก็เอาเป็นว่า มีไพ่10ถ้วยขึ้นมาด้วย นะคะ ten of shells no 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 ใช่ใช่ถูกแล้วนะ10ถ้วยความอุดมสมบูรณ์รอเราอยู่ค่ะเอาเป็นว่าฟ้าหลังฝนงดงามเสมอ สำหรับคนเกิดวันจันทร์ฟ้าหลังฝนงดงามเสมอ อย่าหลุดเฟรม อย่า ทิ้ง flow ไปกับ flow ค่ะ เราเจอถ้าสมมติว่ามันเจอเรื่องหนักมากจริงๆ ก็ให้พักสูดลมหายใจลึกๆ ขอบคุณชีวิต ขอบคุณทุกสิ่งอย่างที่ผ่านเข้ามานะคะ แล้วอย่าถือความทุกข์อย่าตัดพ้อนะคะ ทุกคนเจอมาไม่เหมือนกันค่ะ แต่ว่าใครจะมองเห็นโอกาสจากปัญหาที่เจอนะคะมันอาจจะไม่ใช่ปัญหาแม่ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเนาะหนักเบาแล้วแต่บุคคลเลยนะคะ แต่มันแค่เป็นจุดเปลี่ยนเพื่อที่จะทำให้เราโตขึ้นดีขึ้นแกร่งขึ้นเพราะไพ่ใบนี้เนี่ยเป็นไพ่แทน Queen of Wands นะคะเพราะฉะนั้นเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างที่จะโดดเด่นในหน้าที่การงาน และได้รับการ support สนับสนุน และอีกนัยหนึ่งบอกเลยว่ามีเสน่ห์นะคะ มีไพ่ The Emperor ขึ้นมามีความมั่นคงแบบชัดเจนมากๆ แถมทิ้งท้ายด้วย Ten of Shields นะคะ ซึ่งมันแทนด้วย Ten of Cups เนาะ มันหมายถึงอาจจะมีคนเข้ามาเติมเต็มคุณ คนคนนั้นเนี่ยอาจจะเป็นพ่อม่ายได้นะคะอาที่มองเห็นนะ ตั้งสติก่อนนะ พูดมาอีกรอบว่านี่คือดวงแบบรวมนะ ก็มีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ถ้าเกิดว่าอยากให้มันเข้ากับเราจริงๆนะคะ ก็ไปส่วนตัวนะคะ ขอบคุณมากนะคะ วันนี้นะคะ เอาโอกาส